ฮัลโหลสวัสดีครับกล์ฟมคครับสํารับไมค์ครับสตรอรี่โหมดอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะเราจะมาเล่นในอัปเอร์โซดที่8นะฮะ A Journey a n Question Mark นะฮะซึ่งมันเป็นจุดจบของการมารจนภัยหรือเปล่านะฮะแล้วมันจะมีตอนต่อไปหรือเปล่าอันนั้นก็ติดตามเอาเองนะฮะก็ไม่พูดทร่ำทํเพลงน,นะฮะเริ่มฮะ,ะก็ปกติแล้วมันจะมีปุ่ม next ใช่ไหมเออแบบมีตอนต่อไปประมาณนี้นะฮะแต่ตอนนี้ปุ่มตอนต่อไปมันไม่มีแล้วฮะ,ะเอา ผมตอนต่อไปไม่มีแล้วมันจะมีตอนต่อไปหรือเปล่าไม่รู้ฮะเรามาดูเอปส่วที่8กันดีกว่าฮะว่ามันจะจบหรือมันจะไม่จบนะฮะเอปส่วที่8เริ่มขึ้นเลยนะครับค,ความเดิมจากตอนที่แล้วจากไหมครับ Story Mode โอเคเข้ามาในเทมเพนะเข้ามาในวิหารแล้วก็สภาพเป็นอย่างนี้ <'s> นั่น<ม>เป็นสิ่งที่ฉันคาดหวังเอาไว้ <c oughs> ไม่คาดหวังเอาไว้ติดไปั <c oughs> เนี่ยแบบลองประตูตั้งหลายประตูแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้สักประตูเลยแล้วตอนก่อนหน้านี้ฮาร์เปอร์อ๋อเป็นควาที่คนน่้ารักเลยเขเป็นควาที่รักมาก อ่าแล้วเราก็ได้หัวใจเลสโตนมาฮะ This the redstone heart. This the redstone heart. It's beautiful. is is so โอเคเนี่ยสามารถกลับบ้านไปไสามารถพาเรากลับบ้านได้และในใน,ในไอห้อง h a ล l อย่างเงไี้ยไอเน,น,นี่ยไอห้องในเนี้ยมันมีประตูลับอยู่ซึ่งก็แค่ใส่เลสโตรนฮาร์ตเข้าไปและนี่คือทางไปยังลับแล้วก็ประัญภัยเหรอ และนี่ก็คือตอนปัจจุบันนะฮะเมื่อกี้คือตอนความเดิมจากตอนที่แล้วโอเคเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน,กน,กน,กนดีกว่าว่ามันมีแมวอะไรบ้างโอ้บันไดเยอะ,อยะยญญจุงบอยดูแล้วอืมจดเลสต์สโตนฮาร์ดมันาสัจจันทร์จังไม่แย่ใช่ไหมอ่ะอ่าขึ้นไปเร็วๆจีอ๋เอเฮ้ยๆๆ้ยเฮ้ไม่เป็นรไม่เป็นไรเลสต์สโตนฮาร์ดพิกอัพึ้งงึบโอ้ สวยงามมากเออเรายืนเกาะขุมกันไว้ดีกว่านะก <c oughs> ูกิโอเคเดี๋ยวฉันดูข้างหลังให้เองนะแจสซี่โอเครูร้สึกนะรู้สึกเธอเนี่ยชอบเอ่อความลึกลับหนึ่งกันเนาะ ฮะฉันไม่รู้นะว่านายพูดอะไรคือมาถึงบนโคตรเร็วเลยฮะโอ้ว้าวว้าวโอ้ว้าวโอ้สวยงามมากเย้การกลับบ้านน่าจสนุกจังดูดิแบบทำเหมือนแบบอยู่อวกาศเลยสร้างได้สวยงามจุงโบยอ่ะแบบท้องฟ้าสีโ h i not re as as คือคนที่สร้างพวกเนี่ยปกติแล้วเขาไม่ค่อยคือคนที่สร้างอันเนี้ยปกติแล้วเขาไม่ใช่คนดีหรอกคือเนี่ยฮาร์เบอร์เนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ Well, you're going to go the and then we can go home, right? Kind of? The atlas isn't exactly mine to give. It belongs to the other, uh, old builders. And, okay, well, at we we might not not want to give it. It. Huh? How do I get the feeling there's a lot you're not telling us? Good instincts? Harper, I thought that's why we brought you. To convince them to hand over the atlas. จะช่วยคือแอตลาสมันคืออะไรอน่ยอะไรคือแอตลาสอ่ะอยากไปดูตรงนี้เออเดี๋ยวก็เห็นเองแหละนะว่าเมื่อเราไปถึงเราแน่ใจนะว่าเราเชื่อฮาร์เปอร์ได้อ่ะโอเคเจ้เขาช่วยชีวิตพวกเราอยู่นะโอเคมั้ง

มันสว่างาะก่อนที่จะเข้าไปนั้นก่อนที่จะเข้าไปนั้นฉันแนะนำหนึ่งอย่างอย่าตายนะอ้าวฮี่เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันเกมอะไรเนี่ย รู้สึกว่าเราจะมีผู้แข่งเพิ่มมากขึ้นฮัปเปอร์อยู่ไหนเนี่ยคือเหมือนแบบมาอย่างอีกโลกหนึ่งประมาณเนี้ยที่ว่าแบบแข่งเกมอ่ะโอเคโอเคก็คือสโนว์สปีฟโอ้ข้างล่างลาวาด้วย อ๋อมันโอ้ยโอ้นายทำลายทีมของฉันเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บอกวิ่งทำไงดิช่วยใครดิเฮ้ยข้างบนเทียนทีทำไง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 เฮ้ายโอเครถคัดลถไปโอเคเอาเลือดลดด้วย ช่วยด้วยเจสซี่โอ้ช่วยใครดีวะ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 ช่วยกัเถอะละกันเขาขอโทษนะไอ้วอกอู้เจสซี่เกือบไปแล้วนะเฮ้ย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 เฮยตายอ่ะโอ้ โอ้โห่รู้ด้ก่าหกจัดการได้ตั้งสองคนเน่ไปคิดว่านายกำลังทำอะไรงั้น่ะผิดกฎนะกฎงั้นเหรอไม่เจ๋งเลยนะ ผิดกฎนั่นผิดกฎนะเข้าใจปะเนี่ยคือโอเคคือไม่มีใครแบบแม็กเซนสักคนเลยอะแบบอะไรเนี่ยคือมาถึงก็แบบ ลุ่มสกามเราเลยอย่างงี้มีการแบบมีการโยนธีติกับเข้าไปด้วยดีดีดีอ๋อมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมถึงต้องหยุดการแข่งขันก่อนเนี่ยอธิบายจะมาเดี๋ยวนี้โอ้โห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 แม่เจ้าโอ้โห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 ดูแต่ละคน บอกถองบอกออฟซิเดียนบอกค a h น่ a รักมา t เพื่อนพวกคุณตายแล้วคุณฆ่า e วกเขา on, j e e z how petty are y o วเนี่ยนะที่ทำให้เกมพังคือเพื่อนตกลอไปเฉยก็คือเป็นขี้แพ้นั่นแหละเออมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมเดี๋ยวโอเคเก็บเก็บดาบเก็บดาบ อ้าวอ้าวขอโทษกดเลือกพินเอาดาบซีเออแฟนไม่ได้ตายหรอกฮะโอเคเมื่อเขาตกรอบเขาไม่ได้ตายก็คือจับไปขุดแร่ในเมืองเอาอาอ อ้าวอ๋อยังอยู่นั่นนั่นเองโอเคเพื่อนยังมีชีวิตรอดอยู่แล้วจะพาพวกเขาไปไหนอะไปขุดเมืองไงไปขุดขอนไงเออมันเรียกว่าการเกิดใหม่ครับเราไม่ใช่มอนเตอร์นะจะพูดเพราะทำไมเนี่ยคือเมื่อคนนั้นตายจะไปเกิดใหม่ในจุดรีสปอนโซนจุดที่เกิดใหม่ โอเคเรามาจากโลกอื่นตัดโลกตัดบทไปเลยเรามาจากโลกอื่นโอเคเนี่ยอย่างที่ฮาร์เปอร์บอกจริงๆด้วยเขาเป็นคนที่ดีที่สุดดูคนอื่นนี่แบบ ก็สมันไปที่มอสส e s บกอ s ฟมัสส์ลส์เจสซี i ส i s ับฉันโ้ถ้าหากเป e รจริงๆด้วยเป็นการกลับมาที่ว่าไม่คาดหวังเลยทีเดียวฉันมาเพื่อเจสซี่นะ Oh, จริงเหรอคิดดิว่าฮัปเปอร์พาพวกนายมาที่นี่ทำไมเราต้องการแอตลาส

โอเคก็คือว่าทําไมเราถึงต้องเอาให้นายล่ะเราก็ไม่รู้จักแถมมันขัดจังหวะเกมของเราอีกอืมหืทำให้เราสนใจดี <S <S ก็กคืโอโชวา่ามีของแมวอะไรบ้างมีดาบใช่ไหม มี growing f i n a n e steel ด hey ้วยบอกให้เลสเตนฮาร์ดโอ้น oh. ี่ไงเลสเตนฉันเจอจุดของนายแล้วโอเคเลสเตนอร์เลสเตนฮาร์ดนั่นเองออกเอมันออกไป๋ยวนี้อาพูดให้เสร็ต้องทำอะไร แล้วเนี่ยล่ะโอ้ลสโตนฮาร์ดฉันขอนะนำเนอเลสตโตนฮาร์ดมันไม่เคยถูกเอามาคืนได้เลยเนี่ยฉันไม่ได้เป็นคนนั่นเจสซี่เป็นคนทำไมถึงเจสซี่เป็นคนเอามันมาคืนได้มันอันตรายนะยังไม่คืนเดี๋ยวนี้จนกว่าเราจะมีข้อตกลงกันก่อน อันดับแรกปล่อยเพื่อนของฉันมาก่อนมามาดูข้อตกลงของฉันกันดีกว่าอาริสตโตนฮัทมาแล้วก็เอานี้มาปุ๊บกลับไปพอทอยอีกครั้งหนึ่งแล้ววิทแล้วแอตลลสเนี่ยนะเราจะกลับบ้านยังไงแต่โวตเชอร์โบเป็นน่าเป็นข้อเสนอที่ห่วยแตกที่สุดในโลกเขบอกให้นะเข้าใจปะ หวยแตก่นเหรอแล้วจะบอกอะไรหว่าอะไรคือหวยแตกโอเคนายต้องคุณต uh, like, exactly. okay. ้องการแอดลาจริงๆใช่ไหมเรามีข้อตกลงก็คือว่าเราต้องแพ้ต้องเล่นเกมถ้าชนะคุณเอาแอดลาสไปได้เลย trust me, Everyone it really does take a big person to admit when they've met their match, right, hadrian? yeah, that's right. slugger. yeah. look bring it on. okay, link yes, we have a deal then. all right then. i suppose we can carry forward with the official. enough. add it on your own time. oh, but there's one other thing i want. ถ้าเกิดแพ้นี่ฮาร์เปอร์ต้องไปขุดเมืองนะจะบอกให้โอ้แย่จุงเป็นข้อตกลงที่เสี่ยงตายมากโอเคเริ่มกันเลยเจสซี่นี่มันไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของความแผ้นะ so long harper how bad is this gonna be give it to me straight it's not gonna be a cakewalk that's for sure hadrian has people play the games now just for his own amusement yeah he seemed like a real treat i'm I'm sorry okay i'll show you where the competitor village is that's all i do ครับนุ่งเดินชามากตัดกล้องไม่ได้แล้วโอเคโอเคเ s t ต์เกมบิ e ก้นนะฮะโอเคฮะอินโทรมา <c oughs> แล้ว <c> sport! <oughs> <c oughs> for ก็คือเหมือนเป็น,น,นกีฬานั่นแหละอ้าวมันจะพาเราไปดูอะไรเราลำหนึ่งเป็นเหมือนแบบเป็นเขาเรียกคุกหรือเปล่าโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูดว,ว่าโอ้โหว่าเอ้ยม,มีมีด้วยอ๋อนี่ก็คือคนจะอยู่ที่นี่นั่นเองก็คือเหมือนแบบคนที่เล่นเกมประมาณเนี้ยคือก็ต้องอยู่ที่นี่ these ก็คือใครที่ไม่ได้ขุดเหมืองก็คือเหมือนแบบโดนจับมาอยู่ที่นี่ประมาณนี้แหละนี่ไงถานั้ก็คือโดนขุดอยู่อย่างเง <c oughs> ี้ยขุดเหมืองแบบโอ้โชว์เวลล์แพลเน็ต <laughs> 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 they didn't make a deal like you did Jesse Adrian sends them to toil in the mines. If they're lucky, they'll get another shot at the games. But it might take a while. I'm gonna go confer with Otto. We go way back and well, he's usually the most reasonable of the three. Wait. โอเคคือตอนนี้เรายังไม uno, have or them the ่ได no <maya anja> ้เจอลูคัสและไอวอกเลยเขาอาจจะโดนส่งไว้ที่พอทัลนั่นแหละเพื่อไปขุดเหมืองนะฮะเราจะต้องไปช่วยเขาออกมานะจะบอกให้อืมโอ้มาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างเดี๋ยวจะไปคุยกับไอเจ้าอะไรนั่นก่อน เราจะต้องเอาเพื่อนเราออกมาจาก <driven> เมืองเดี๋ยวนี้โอเคเรามาดูกันดีกว่าฮะว่าเราจะทำะไรกันได้บ้างนะฮะสำหรับในภาคนี้นะครับพักกันสักครู่ฮะแล้วเดี๋ยวพักมามาพบกันใหม่ในภายภาคหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ bye บายยออกไปเดี๋ยวนี้เลย กันอีกครั้งนึ่งเอ็น่าเมื่อ,อกี้แหละอะแล้วก็ไอ้บอก